กับข้าวเด้อ กับข้าวเด้อ ด้านนอก ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา รถเข้าบ่ฮอด จอดบ่ถึง เอิ้นเอา โทรเอาเด้อครับเด้อ กับข้าว กับข้าว กับข้าวมาแล้วจ้า กับข้าว
เอาลุงแสนได้แล้ว
อย่าแย่งกันเด้อ ได้กันซุคนเด้อ เลือกเอา เลือกเอา
อ่ะ เขาจ้องบ่นี่
โอ้ย ปลา ปลา พี่น้อง ลักปลาไปแล้ว ลักปลาไปแล้ว
เขาจ้องแล้วบ่ลุงแสน
อันไหน
ย่อนี่
บ่ เลือกเอา เลือกเอา มักแนวใด
กินกันเด้อ เจ้าหาได้ขวดเมื่อวานซื้อก็มีอยู่ โอ้ ขอบคุณ
ซื้อไว้ซะมันมี
มันก็หลายดอกเนาะ ก็หลายแจก
ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเนาะครับ ให้ความสนับสนุนตลอดมานะครับผม เอาไปเป็นกับข้าวกับน้ำนะครับเนาะ แม้ว่าช่วงนี้ราคาสินค้าก็สิแพงแน่เนาะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็พอได้ขายอยู่เนาะ สิถืกสิแพงเขาก็ซื้อกินก็คือเก่านะครับ มันเป็นกับข้าวกินของเฮา ของกินซุมื้อเนาะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมโปแสนชาแนลนะครับผม ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ โปแสนชาแนล ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่นะครับเด้อ โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับนี้ขอสวัสดีครับผม